เป็นคนชอบหาเรื่อง หาเรื่องจนได้ดี ยังไง เดี๋ยวจะเล่า วันนี้ข้าพาพวกเจ้ามาทานอาหารเกาหลีนะจ๊ะ เกาหลีเกาใจ เผื่อเจอผู้ชายหล่อๆ เดินเข้ามา เดินเข้ามา เมนูที่ข้าจะกินในวันนี้เป็นกล่องสุ่มนะคะ จากคุณเพื่อน ไม่ใช่ร้านจัดให้นะคะ เพื่อนจะจิ้มมาเอง เพื่อนบอกให้นั่งอยู่เฉยๆ แล้วรอกิน วันนี้มันพรีเมียมมากๆ มันเหมาะกับข้ามาก หม้อตั้งแค่นั้นแหละ คุณพระ บ้านแกไม่มีหรือไงมาม่า ถึงพาข้าถ่อมากินถึงนี่ เพื่อนบอกว่าเมนูนี้ชื่อว่าเมนูมาม่าทหาร โอ้โห สวยถึกและบึกบึนสมกับความเป็นข้า แกร่งขึ้นมาทันที เปิดหม้อปุ๊บข้าอยากจะร้องเพลงบางระจัน บางระจัน ฮ่า แต่ว่าไม่ได้นะ รสชาติดีเวอร์มาก แซ่บนัวเผ็ดร้อนได้ใจ กินเสร็จข้าติดยศจ่าได้เลยนะจ๊ะ มาต่อกันที่ข้าเป็นคนชอบหาเรื่อง หาเรื่องจนได้ดี จริง ชีวิตข้าตื่นมาปุ๊บข้าจะชอบหาเรื่อง หาเรื่องดีๆ ใส่ตัว หาเรื่องให้ตัวเองหัวเราะ หาเรื่องให้ตัวเองยิ้ม หาเรื่องให้ตัวเองตกหลุมรัก หาเรื่องให้ตัวเองโชคดี หาเรื่องให้ตัวเองอารมณ์ดี หาแต่เรื่องดีๆ ใส่ตัว หาไปหามาชีวิตได้ดี พวกเจ้าอย่าเพิ่งเชื่อข้า ลองไปเล่นดู แล้วมาเล่าต่อสิ ผลมันเป็นยังไง